สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับนิสัยอีกแล้วนะ โอ้ย นิสัยก็ มาอยู่ในเกม Dream World อีกแล้วนะ เกมอะไรไม่รู้นะคะน่านั่นแหละนะ ก็เกมนี้เนี่ยก็เห็นอยู่ก็เลยเอามาเล่นก็คิดว่ามันสนุกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็เล่นไปเล่นมาก็ติดนะ ติดแล้วก็ลบเกมเศรษฐีออกไปเลยนะ ลบไปเลยแต่ว่าลบไปก็น่าจะลบแบบลบเอาไปลบเอาเพชรอะค่ะ แล้วก็ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็น่าจะ เล่นนะคะ ไปสักพักหนึ่งประมาณสิบห้าวันนะคะ ซึ่งตอนนี้ลบไปแล้วไปประมาณหกวันนั่นเองนะคะ เออ ก็เหลือประมาณอีกประมาณเก้าวันนั่นเองนะ โอเค เรามาเริ่มเกมกันเลยนะคะ เขินเขิน <laughs> โอ เค คือ คือแหลกอะอย่าค้างนะ โคตรแหลกอะ อ๋อ ตอนนี้ก็อัปเดต แอปอื่นๆด้วยไง ก็ เออ ไม่แปลกหรอกที่มันจะแหลกนะคะ อืม โอเค นี่นะคะ ตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้ก็ไม่ได้เล่นยากเลยนะคะ แนวก็จะน่ามาเป็น น่าจะเป็นแนวประมาณ เอ่อ เกม City U ผสมกับเกม Line Play อะค่ะ ประมาณนั้นเลยนะ ก็คิดว่าประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็จะมีคนใช้นะคะ คนใช้ ผม ผมฟ้านะคะ อันนี้เขาหลับอยู่นะคะ ฮะ ชอบเสียงมากเลยยายยาย นะคะ อันนี้ ก็จะมีแบบ เอ่อ อุ๊ย คือเกมนอนอะเพราะว่าแบบเฮ้ยมันมีหลายอย่างเกินไปอะ ไม่รู้จะเริ่มอธิบายตรงไหนก็เป็นประมาณแบบเบื้องต้นแล้วกันเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็เลเวลหกไปแล้ว โอ้โห นะคะ ตัวเกมนี้เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลตัวละครค่ะ อันนี้นี่ที่เป็นรูปสองคนเนี่ยคือเป็นแบบคู่รักนะคะ ถ้าเป็น ยังไม่มีคู่รักก็คือจะมีคนเดียวนะ อันนี้มั่วเอานะ เราได้เฉยนะ พี่มิมนะ ก็อันต่อมาก็เป็นนิสัยนะคะ <laughs> เออ อันต่อมาเป็นนิสัยนะ อันต่อมาก็เป็นความรู้ค่ะ ซึ่งอันนี้เราจะสามารถเรียนได้นะ เรียนเนี่ยเดี๋ยวขอสอนใน อี พี หน้าแล้วกันนะ น่าจะ อี พี อื่นๆอีกต่อไปนั่นแหละ นะคะ ต่อมาก็จะเป็น จะเป็น condition นะคะ condition ก็แบบ เอออย่างงกันนะ คือแบบ เออ ผู้ที่จะให้คะแนนเรานะคะ คะแนนอะไร เออ เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกรอบนะคะ ตอนที่ไปอธิบายตอนที่ถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็ห่อของขวัญเพื่อเพิ่มค่าความรู้สึกไปค่ะ อืม โอ้ย ก็แก๊กก็แก๊ก โอ้ย นะฮะ ก็ เออมันก็มีเป็นอันนี้ทั่วไป อันนี้เป็นคนดัง แล้วก็อันนี้เป็นพนักงานนะคะ อันนี้เป็น อ่า ความสำเร็จนะคะ นั่นก็คือแบบปลดล็อกความสำเร็จแบบชื่อ เรียกนาม อืม เป็น อ่า เป็นอันเบื้องต้น เท่านั้นเลยมันเก่งอยู่นะ ก็มันก็จะมีหลายๆอันนะคะ มี ยอดมีนั่นนะ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยเราก็จะได้เพชรด้วยนะ เพชรเนี่ยสามารถเติมได้ด้วยแบบเครดิต บัตรเติมเงิน แล้วก็เงินในโทรศัพท์ก็ได้นะ อืม ดีมากเลยนะ ต่อมาไม่ใช่อันนี้ อันถัดมานะคะ เป็นไข่สีรุ้งค่ะ ไข่สีรุ้งเนี่ย เออ ไข่ ไข่สี ไข่สีรุ้งเนี่ยมันก็เป็น ของขวัญอะไรอย่างเงี้ย ของขวัญต่างๆ แล้วก็กิจกรรมด้วยนะ รวมอยู่ในไข่สีรุ้งด้วย นะคะ เอ่อ ไข่สีรุ้งเนี่ย ถ้าเราปลดล็อกถึงเลเวลไหน เลเวลไหนมันก็จะให้แบบ ให้ของประมาณนี้นะ นะ อืม แล้วก็อันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะ ซึ่งเราก็ไม่มีนะคะ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็น เงินถึง แล้วก็อะไรถึงถึง แล้วก็มารับอะแหละนะ เดี๋ยวคือตอนนั้นน่ะ เงินเก็บเราถึงหมื่น แต่เราไม่ยอมมารับไง มันก็ตอนนี้เราก็ลดมาแล้วมันก็ไม่ได้อะนะคะ เอ่อ แล้วก็ต่อไปเป็น show off นะคะ เป็นกิจกรรมนะคะ ที่จะต่างๆ เป็นไข่หมูแล้วก็อื่นๆนะ อันนี้ เป็นใส่ ไอ ดี แบบเชิญมานะคะ เหมือนกับทุกวันนี้ที่เขาเชิญเราก็ได้ตังอะไรอย่างนั้นนะ นี่เป็นรหัสนะคะ อะไร อันนี้อันดับนะคะ โอเค ต่อมาอันนี้นะคะ เป็นพวกซื้อนะ ซื้อแพ็กเกจต่างๆ คล้ายๆเกมเศรษฐีเลย แล้วก็ต่อมาเป็นพลังงานค่ะ คล้ายๆกับ City U ไง แต่ว่าอันนี้พลังงานมันเกินได้นะ ต่อมาก็เป็นเพชรค่ะ ตรงข้างบนนะ มุมบนนะ อยู่ตอนนี้อยู่ตรงมุมบนแล้ว แล้ว ก็ก็เป็น เอ่อ ต่อมาก็เป็นเหรียญดวงดาวนะ เป็นเงินนะ ต่อมาก็เป็นเงินเก็บค่ะ อ่า มันไม่เหมือนกันนะ ต่อมาก็ด้านข้างข้าง ข้างขวาค่ะ อันแรกก็จะเป็นสายหลักนะคะ เป็นคนใช้นั่นเอง เขาก็จะมี quest มาให้ทำต่างๆนะคะ ซึ่ง quest ที่เราค้างเนี่ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำยังไง ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ต่อมาอันนี้เป็น เป็นไอเนี่ย เป็นอะไรวะ เป็นไอเนี่ย เอ่อ quest นะคะ quest นะ ให้เรารับ ถ้าเราทำสำเร็จนะ ได้ดาวเพิ่มเลเวลนะคะ ดาวมันจะมีสามดาวนะ มีสามดาวแล้วก็เป็นดาวเลเวลสองเลเวลก็น่าจะจะไม่ได้แล้วเว้ยช่างมันนะคะ <coughs> โอเค <coughs> ต่อมาก็จะเป็น คุณจวนนะฮะ ที่จะให้เราเก็บอุกกาบาตที่รีสอร์ทนะ แล้วก็มาแลกของได้นะคะนำไปใส่กล่องแล้วเขาก็จะให้เฟืองมา แล้วก็มาแลกของ ไม่รู้ว่าเขาว่าเรียกว่าเฟืองหรือเปล่า หรือว่าเรียกเหรียญอะไรนะ แต่ละลักษณะมันก็เหมือนนั่นแหละนะ เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อเนี่ยเนี่ยไอตรงเนี้ยไอสี่สี่ห้าที่เรามีอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบของตกแต่งต่างๆ เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าอันนี้มันเปลี่ยนตาไม่ได้ เปลี่ยนได้ทรงผมแค่นั้นนะคะ เราอยากได้ตาสีอะไรเราต้องเลือกที่สีผิวอะค่ะ คือเนี่ยเอาตาสีฟ้ามาเพราะมันผิวขาวไง ชุดนี้ซื้อมาสามร้อยเพชรนะสามร้อยเพชรนี้ตอนเริ่มเขาจะให้มาประมาณเจ็ดร้อยหรือเปล่าจะไม่ได้นะ เราก็ไปได้มานะคะ ก็เลยได้เป็นชุดแบบประมาณนี้ ทรงผม ก็เหมือนกันนะนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่กับคุณจวน ใช่คุณจวนปะวะ ไม่รู้อะใครไม่รู้อะเออ ลืม นะคะอ๋อ ตรงนี้มันมีเขียนบอกอยู่ เอ่อ อ่า เราต้องมา ไล่คนนี้นะ จะได้ของ อ่า ใช่ ได้เห็นอุกกาบาตนะ เดี๋ยวเรามาบอกเบื้องต้นที่เกี่ยวกับหน้าจอหลักที่เรามีอยู่ตอนนี้ก่อนนะคะ ว่าตรงไหนเป็นยังไงบ้าง ก็อันนึงค่อยจะมาระบุเจาะจงทีละอัน แล้วคือมันใช้เวลาเยอะมากแน่ๆเลยอะเพราะว่าอันนี้มันไม่ธรรมดาไง คือมันเยอะไปมันคล้ายๆนะคะ ไปบรรจุค่ะแล้วเราก็จะได้รางวัลบรรจุมา ถ้าเราบรรจุเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้รางวัลรวมเป็นเพชรสามแปดแล้วก็ใจแบบ หนึ่งสิบสองนะคะ แล้วก็ได้อัลบั้มมาด้วย อัลบั้มที่เกี่ยวกับคุณจวนนะคะ เรื่องราวของคุณจวน แล้วก็ คุณโด มั้งจำไม่ได้ แล้วก็จะมาดูแถบล่างค่ะ แถบล่างเรียงมาจากตรงหลังเลเวลหกลงมานะคะ ไอ้ดาวอันเนี้ยเนี่ยที่ลากไปลากมาอันเนี้ย มันก็คล้ายๆกับไอ้อันน่ะ ที่กดเข้าไปแล้วมันจะมีหน้าตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแชทเกมอะไรประมาณนี้เออ ก็นั่นแหละค่ะ มันเป็นอยู่ในเกมนะไม่ใช่ของโทรศัพท์นะ ก็อันนี้นะคะเป็นช้อปปิ้งค่ะ อ่า ช้อปปิ้งนะเป็นช้อปปิ้งก็จะมีให้เลือกซื้อมามานะคะ เป็นเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบสุ่มนะ แต่เสื้อผ้าไม่ใช่แบบสุ่มนะ นะคะ ก็ อย่างนั้นนะคะ แล้วก็จะมีฟรีด้วยนะคะ ฟรีก็อยู่แต่แล้วแต่เวลามันนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะสุ่มมาหรือเปล่าจำไม่ได้ มันจะขึ้นมาฟรีตรงช้อปปิ้งเนี่ย มันเขียนว่าฟรีเลยแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ได้ของฟรี ปกติก็ไม่ซื้อหรอก ใช้ของฟรีนั่นแหละ นะฮะ สายฟรี สายฟรี โอเค แล้วก็อันนี้เป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนของเรา อะไรนะคะ แต่ละคนก็เลเวลแตกต่างกันไป แล้วแต่คนจะเล่นไวเล่นน้อยนะคะ เล่น เต็มที่ สามสิบ นะเพื่อนทุกคน แล้วก็จะมีเอ่อเป็น quest นะคะ quest ที่เป็นฉายาของเรานะคะ ให้ไปเยี่ยมเพื่อน เยี่ยมเยียนเพื่อนนะ <laughs> เยี่ยมเยียนเพื่อนนะคะ ประมาณ สาม หกสิบหก คนนะคะ ประมาณนี้นะคะ สามคน หกคน สิบหกคน สามสิบหก คนนะคะ ประมาณนี้จำไม่ได้ แต่ไม่เกิน สามสิบ ค่ะ เมื่อกี้พูดไปผิดขอโทษ แล้วก็คนรัก ถ้ามันคนรักของเรามันจะขึ้นว่าคนรักเลยนะ แล้วใจอะถ้าเรามีศูนย์อะเออไม่เป็นไรหรอกมั้ง คืออันนี้ไม่รู้ด้วยไงนะคะ ก็ข้างบนก็เป็นติดต่อล่าสุดคือไม่ได้ติดต่ออะไรเลย แล้วก็เป็นคู่รักนะคะ ก็จะเป็นคู่ของเราเป็นขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ความหวังนะ ถ้าค่าความหวังของเราเต็มนะคะ เราจะขอแต่งงานได้นะ แล้วก็พิกัดปะ พิกัดปะ พิกัดปะ เออ คนใกล้ๆนะ คน ของเราเปิดสุดนะ เหมือนกับคนใกล้ๆเฉยๆคนใกล้ๆนะคะ ว่ามันอยู่กี่กิโลกี่กิโลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช่ปะ เช่นคนเนี้ยมันก็อยู่กี่กิโลกี่กิโลประมาณเนี้ยใช่ไหมอืมนะคะ มากสุดกี่กิโลไม่รู้ไม่เคยดูอะไรพวกนี้ อันนี้นะคะเป็นตระกูลเนาะ เป็นอะไรไม่รู้นะที่กดเข้าไปมันจะไปบ้านตรงนั้นเลยอะนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ถัดจากเพื่อนก็เป็นกลับบ้าน <laughs> ไม่ใช่ อันนี้จะมาเป็นแมปนะ ตอนนี้เราอยู่บ้านคุณเจนอยู่ เราก็เลยต้องกลับบ้านไปก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราอยู่บ้านคนอื่นเนี่ย กลับบ้านมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า เพราะว่าอันที่จริงตรงนั้นนะมันคือ map ค่ะ map นะคะ เป็น map นะ map อืม map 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 อะไรนะคะ map ก็จะมีที่ต่างๆมากมาย จัดงานแต่งงานก็คือจัดงานแต่งงานเหมือนกับเกมสตูดิโอเลย แล้วก็บ้านคุณโจรก็ที่เราไปมาแล้วนะคะ ที่กิจกรรมอันนี้ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูหน่อยแล้วกันนะ มันคืออะไรนะ รอบสัตว์เลี้ยงก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ ตอนนี้แอนมีปิ๊งปิ๊งอยู่นะ อ๋อ อันนี้เดี๋ยวเราขอดูแลกของที่อะไรก่อนนะ มันมีอะไรให้เราแลกหรือเปล่า อ๋อ อันนี้ให้แลก เอามาจากไหนอะเหรียญอันเนี้ย ไม่เข้าใจ เอามาจากไหนอะ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน อืม มันเอามาจากไหนอะเหรียญอันนั้นอะ ไม่รู้แหละนะคะ ช่างมันเถอะ แล้วก็รับสัตว์เลี้ยงนะคะ ตอนนี้ก็บอกอยู่ว่ามีปิ๊งปิ๊งอยู่นะ เราจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้สองตัวต่อเมื่อเรามีเลเวลพยาบาลถึงเลเวลยี่สิบ เลเวลพยาบาลคืออะไร เดี๋ยวค่อยอธิบายนะ ก็อันนี้เป็นคลับนะคะ คลับของแต่ละคนนะคะ ก็คือคลับเหมือนกับที่ทำงานสถานที่ทำงานอะไรประมาณนี้เลยแหละนะคะ แต่เป็นคลับสามารถทำงานได้เหมือนกันนะ แล้วก็รีสอร์ทเป็นที่ที่เก็บอุกกาบาตด้วย ที่ที่ยิงธนูด้วยนะคะ ส่วนพ่อค้าสมบัติเนี่ยก็จะให้เอาไข่มุกไปแลก แล้วก็ เอาไข่มุกไปแลกนั่นแหละค่ะ แบบขายของอะไรประมาณนี้แหละ อืม นะคะ ประมาณนี้ เฮ้ย ตอนนี้มีพันห้าแล้วเหรอ ทำไมไข่มุกเยอะจังวะ เออกำตอนนี้นะคะ เรามีอยู่พันห้าเราจะซื้ออะไรก็ได้นะซื้อไปเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะ ไม่รู้มันจะ เพิ่มค่าอะไรวะ ค่าตัว มากหรือน้อยนะ ค่าตัวคืออะไร เออ ลืมอธิบายเรื่องนี้ โอเค เอาช่างมัน จบไปแล้วนะสำหรับแมปนะ โอเค ไปดูเรื่องค่าตัวอะไรกว่า เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ อ๋อ แล้วก็ลืมคนเก่งโชว์ความฝันนั่นก็คือการที่แบบ เราไปโชว์ความฝันแล้วเราแบบได้ของตอบแทนมานะคะ สามารถไปแลกอื่นๆได้ แล้วก็มีอันดับคนดังนะคะ ส่วนมันก็เป็นผลกระทบ ค่าตัวมันเป็นผลกระทบต่อคนเก่งแล้วก็โชว์ความฝันด้วยนะ เพราะว่าค่าตัวเราเนี่ยก็อยู่ที่แบบของต่างๆนะคะ เอามารวมเป็นมูลค่าค่าตัวเป็น ประมาณเนี้ยนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ของเราก็อยู่ที่สองแสนสองหมื่นหกพันนะคะ หกพันกว่าๆนะคะ ลืมไม่รู้นะคะ ก็ตอนนี้ก็ รู้ว่า ตอนนี้บ้านเราก็สภาพสภาพประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี quest ค้างคาเต็มไปหมดนะคะ เพราะว่าไม่เคยทำเลยนะคะ ทำเองนะคะ ส่วนมากจะสนใจพวก quest ปัญญาอ่อนที่ทำง่ายๆเท่านั้นแหละนะคะ ก็เดี๋ยวนี้เนี่ย quest ของ สายลักสายลักแม่บ้าน เออเรียกแม่บ้านแล้วกัน คนใช้นั่นแหละ เออนะ ก็ ทำไม่ค่อยทำเพราะว่าจำไม่ได้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ ใครรู้ก็ช่วยอธิบายหน่อยนะ แล้วก็วันนี้ก็บ๊ายบายนะ สวัสดีค่ะ ก็เจอกันนะวันอื่นๆนะ บ๊ายบาย